สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับเมนูกับแกล้มสั้นเทวานะครับเพื่อนๆเฮ็ดตามผมเลยนะครับผมนี่ เมนูหมู มักเบียร์นะครับผมหมูมักเบียร์ไปทอดกรอบนะครับผม นี่ครับอุ้ยเนื้อมันจะนุ่มนะครับเนื้อหมูนี่จะนุ่มฉ่ำแห้งนะครับนี่เพื่อนๆไปเลยครับเฮ็ดตามผมเลยครับนี่สามชั้นเท่านะครับเอามาหั่นให้มัน พอดีทอดนะครับผมนี่มื้อนี้ผมจะใส่หมูประมาณ8ขีดนะครับ นี่ ปรุงรสเลยครับน้ำปลานะครับผม2ช้อนนะครับ เอาน้ำปลาเป็น3ช้อนนะครับผมบ่ได้ทายตอนใส่อีกช้อนหนึ่งนะน้ำปลา3ช้อนนะครับพอยังสู้แล้วครับพริกไทย ป่นครับผมแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่เด็ดของเราครับผม น้ำสีทองมีฟองจักหน่อยนะครับเพื่อนๆมันชื่นใจครับไปครับผม เบิดแก้วครับ นี่ที่นี่เราก็จะมา เทเบียร์มักเลยครับ มักสัก คันต่ำกับสักประมาณ30นาทีนะครับผมถ้ามักโดนก็หันแห้งดีนะครับนุ่มนะครับหมูนี่โอ้ย เด็ดเลยครับ ที่นี่เราจะมาเฮ็ดแจวนะครับผมเฮ็ดเป็นแจว บักนาวนะครับมื้อนี้ พริกป่นบักนาวนะครับ นี่ครับผักหอมนะครับ ตามมักเลยเพื่อนๆมีหยังก็ใส่เลย แต่ว่าสูตรแจ่วสูตรนี้แซ่บดีเลยเพื่อนๆผมจะใส่น้ำปลา2นะครับเฮ็ดตามผมเลยครับ แล้วก็บักนาวหน่วยหนึ่งนะครับหน่วยหนึ่ง หนึ่งลูกพอดีเลย ใส่พะเยซูลงไปครับ มักหลายก็ใส่หลายได้ครับ นี่ น้ำตาลจักหน่อยนะครับแล้วก็ พริกป่น ข้าวคั่ว ตามนี้เลยครับน้ำเปล่าหน่อยหนึ่งนะครับผม คนเลยทีนี้ หอมกลิ่นบักนาวนะครับนี่ ไปครับที่นี่ เอาเยอะแก้วหนึ่งสักก่อนครับมันบ่ทันคล่องไปได้ตอนนี้ <laughs> ที่นี่เราจะเอาแป้งทอดกรอบทั่วไปเลยนะเพื่อนๆผสมกับแป้งข้าวโพดนะครับนิดนึงนะครับขอแป้งข้าวโพดบ่ต้องหลายนะครับ คลุกเลยครับที่นี่ ให้มันแป้งมันละลายทั่วกันเลยครับ ง่ายนะเพื่อนๆง่ายแห้งเมนูกับแกล้ม สั้นเลือดสั้นเทว่าเลยครับเนี่ย อุ้ย ไปทอดเลยครับนี่ครับ ถ้าแป้งเด้งขึ้นที่สี่แสดงว่าได้การแล้วนะครับนี่ ใส่น้ำมัน กลางนะครับบ่ใส่ไฟแห้งหลายนะครับผม ทอดไปเรื่อยๆเลย อุ้ย สีสันมันจะสวยงามนะเพื่อนๆเนี่ยนี่ครับ ใกล้จะได้ที่แล้วสีประมาณนี้แหละครับผม เรียบร้อยครับผมนี่ฟังเสียงครับกรอบนะครับนี่แต่ว่านุ่มนะครับนี่ หมูเนี่ยจะนุ่มเวลาเขาเคี่ยวเนี่ยโอ้ย ที่เด็ดเลยเพื่อน อยากให้ลองเมนูนี้เด็ดเด็ด แนะนำเลยกับแกล้มบ่ควรพลาดนะ จัดจานเลยครับพี่นี่ โอ้ยเข้ากันปานยัง นี่ ซีมเบิ่งเถอะครับ นุ่มเพื่อนๆ หมูนุ่มนะครับ กินกับข้าวก็ได้นะเพื่อนนี่ ใส่กับข้าวก็แซ่บเพื่อนนะเพื่อนเข้ากันอย่างดีเลยนี่ ไปครับเพื่อน กินข้าวนำกันครับผม